ตั้งแบบการสอง
มีสุดห้า
อดีตรูปไม่เคยดับแก่บุคคลใดในภูมิใด เขียนมาทางซ้ายๆหน่อยได้ไหม
อะ อะอู
งั้นเขียนไม่ได้เลย
อะจา
อะโอ อะจะ สุดโอ
ฉีกก่อน ไม่ถูกฉีกก่อน
แยกมันก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ได้แยกนี่
เขียนตอนนี้ก็ได้ใช่ไหม
สุดอุสุดนี้ค่ะ
เขียนนี่ก่อนได้ใช่ไหม
เพราะว่าเขียนได้ ถ้าของอาจารย์เขียนไม่ได้
แล้วเดี๋ยวก็
แล้วค่อยมาเรียงลำดับ
ค่อยค่อยมา อันนี้ก็จะเป็น คนละสี การน้ำเงินตรงไหนไปไหนอันนี้มันดูไม่ออก
จาก
อ่ะ อันนี้ได้ไหม
หน้าหน้าสองแปดสองพี่
สองแปดห้า
อะ ทำไมในอชบก็เขียนสองแปดสอง
ตกลงเท่าไหร่คะ
สองแปดห้า
สองแปดห้า
อ้าวเหรอ ทำไมหนังสือเล่มนี้มันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
สองแปด เดี๋ยวดูเช็คเทียบกับหนังสือเล่มนี้ สองแปดห้า
อ๋อมันแบบ อาจารย์ โอ้ยเล่มนี้มันสองห้าสี่เจ็ด
พันธมิตร
แบบนี้มันมา
สองแปดห้า
อ๋อ
แล้วก็
เป็นไหม
อันอันนี้อันนี้
อะ
อันนี้มันสองห้าสี่เจ็ด สองแปดสอง
นี่มันปุคละวาระ
อ๋อ
ก็เปิด เปิดผิดไปเปิดปุคละวาระ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้เกิดหลังจากแยกแล้วใช่ไหมคะ เกิดหลังจากแยกอันนี้แล้วใช่ไหมคะปีกา
อันนี้ต้องไม่มีภูมิอีกใช่ไหมอาจารย์อันนี้
เอ่อ
ใช่ไหมต้องอันนี้อันเดียวป่ะอาจารย์
ใช่ อันนี้เอา
ต้องอัน
เอา โทษ เอาสีน้ำเงินอีกออกมาได้ไหม ค่ะ
ว่า
เอาสี สีน้ำเงิน โยงลูกศรว่าแยกมาจากข้างบนได้ไหม จะได้รู้ว่าโผล่มาอย่างไง
อ่ะ
อ่า อันเนี้ยฉีก ค่ะ เขียนหัวลูกศรมัน ค่ะ แล้วอาจจะก็แยก
<laughs>
ค่ะ เพราะอันนี้อันนี้เป็นกลุ่มไม่ภูมิอีกใช่ไหมคะ
ไม่ภูมิอีก
ค่ะ เราต้องขีด ไม่ไม่ต้องเขียนสีน้ำเงิน เพราะเป็นเป็น
อ๋ออ๋อใช่สีน้ำเงิน ลืมลืมอาจารย์
ค่ะ เพราะงั้นอันนี้ก็อันเดียวเป็นภูมิอีก
แต่อันนี้ต้องเป็นภูมิ ภูมิอีก
สีน้ำเงิน ต้องสีน้ำเงิน
อันนี้มัน
แต่ว่ามันเป็น step ที่เรากำลังทำการแยก อันนี้คือ step ตั้งครั้งแรกอ่า
ตั้ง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 อ๋อ
ค่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นนึกว่าตั้งไปแต่ครั้งแรกก็เป็นกลุ่มภูมิอีกเลยไม่ใช่
เท่ากับว่ามันเกิดจากเพราะว่า
มันเกิดจากการแยกใช่
เราแยกจากตรงนี้
อันนี้คือตั้งครั้งแรกตามสันนิษฐาน ค่ะ พอมาแยกตามสังสยะซึ่งถามแบบการสามแล้วอ่ะ อันนี้ถึงได้กลายเป็น กลุ่มภูมิอีก แล้วนี้เป็นเพราะว่าเราแยกกลุ่มไม่ภูมิอีกออกมา
ค่ะ
อ่า อ่า ถึงแค่นี้มีคำถามไหมคะ ว่าเขาแยกได้อย่างนี้ แล้วเราก็หมึกแดง
อาจารย์อันนี้ตรงตรงนี้เราต้องเขียนด้วยถูกไหม
จะเขียนอะไร สี่
สิบ
จำนวนภูมิใช่ไหมคะ
พอในกระเป๋ามียางลบไหม
สองเว้นสี่
ไม่ใช่ ยี่สิบสองเป็นสี่มันของปัญจโว อันนี้มันอารูป
อ๋ออ่ะลูก
มันสี่
ยางลบยางลบ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่
ภูมิ
ดินสอ
ปัญจะเออใช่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 
อ่าถ้าเขียนก็เขียนสี่
สี่สี่สี่
ถ้าเขียนก็เขียนสี่
อืมไม่ต้องเขียนก็ได้เป็นสี่สี่สี่
ยางลบดินสอ
ค่ะ
หมด
นี่ดินสอ
ค่ะ
ทีนี้รวม
เขียน
ต้องติ๊กถูก
อ๋อติ๊ก
มีป่ะ
ก่อน
ก่อนติ๊ก
ในกระเป๋า
หมึก
ก่อน
ก็มี
แดง
ติ๊กก่อน
อ่า
อยู่นี่อยู่นี่ มีป่ะไม่ไปเอาในกระเป๋า
อ่า ต่อไปจะใส่เครื่องหมายสังสยะนะคะ อ่ะทวนอีกทีสังสยะถามว่า
เว
เวทนาขันธ์จะไม่ดับ
เวดับ
แก่บุคคลเหล่านี้ในภูมินี้ใช่ไหม ถามไปในอนาคต
เว เวจะดับอันนี้
อ่า เพราะเขาจะเกิดซ้ำภูมิใช่ไหมฮะแล้วภูมินี้มีเวเกิดได้
ใช่เวจะดับ
เพราะงั้นเวจะ
จะดับ
จะเกิดและจะดับแก่บุคคลนี้ในภูมินี้อีก ก็ ผิด
ต้อง
ผิด เพราะเขาไปตั้งว่าเวจะไม่ดับ
เวจะดับ เวจะดับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เวเขาจะดับ
อันนี้ไม่ดับ
สุทธาวาสในอนาคตไม่มีการเกิดภูมินี้ซ้ำ
ไม่มี
เวจะไม่ดับ
อันนี้อันนี้ดับครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่มี
ก็ถูก
ถูกป่ะอาจารย์อันนี้
มัน มันต้องติ๊กถูกไม่ใช่เหรอ เพราะว่าเวจะไม่ดับ
เวจะไม่ดับ
แก่บุคคลนี้ในภูมินี้ถูกหรือผิด
อ๋อไม่มีดับแล้วถูกถูก
อ่า
ไม่มีดับ
สุดสุดอุต้องตรงข้ามใช่ไหม
ต่อไป
สุดอุ
สุดอุไปดับตอนขาตาย
ตาย
เพราะ
เพราะ
แล้ว
นั้นต้องต้องกากบาท
งั้นอันนี้เวจะดับก็ต้องกากบาท
ต้องกากบาท
เพราะเขาจะไปดับตอนตายในชาตินี้ เวจะดับแก่บุคคลนี้ในภูมินี้อีกตอนไป
เท่ากับว่า
สุดสุดอุเนี่ยเขาจะดับเพราะว่าต้องกากบาท
จะดับ จะดับ
เวจะดับแก่เขาใช่ไหมเพราะเขาเป็นขาเกิดอยู่ไง
เวจะดับ
เวจะดับ
อ่าก็ต้องกากบาท
อ่า เวก็จะดับแก่เขาซึ่งยังอยู่ในภูมินี้
อันนี้อันนี้อันนี้ถูกแล้ว
อันนี้ถูกแล้วเพราะไม่มีเวจะดับ
ไม่ใช่ไม่มีเวมีแต่เขาไม่ซ้ำ
มีแต่
เอาไม่ซ้ำ
ภูมิ
ว่า
ภูมิ แล้วก็
ชีอาโอมีเวกำลังเกิด อนาคตเวจะดับแก่บุคคลนี้ในภูมินี้ใช่ไหมคะแต่สังสยะไปถามว่าเวจะไม่ดับแก่
ดับ
เวจะดับ
บุคคลในนี้ในภูมินี้ถูกหรือผิด
ก็กากบาท
ก็ต้องผิด
กากบาทเวจะดับ
ต่อไปอะนี้
อันนี้
เป็นพระอรหันต์กำลัง
จะไม่ดับ
ไม่ดับแล้ว
ปรินิพพาน จะไม่ดับก็ต้องถูก
ถูก
อา
อาอุก็จะดับ
จะดับ
อีก
จะดับตอนตายในชาตินี้
อาจารย์
อันนี้ก็ถูก
ถูก
ถูก
เพราะว่าเขาเขาไม่เกิดซ้ำภูมินี้แล้ว
ไม่เกิดซ้ำภูมิ ทีนี้เดี๋ยวรวม
รวมได้เฉพาะข้างบน
อ่าอันนี้อันนี้เครื่องหมายเหมือนข้างบนก็ขีดออกกลับขึ้นไปรวมค่ะก็ขีดออกเฉยๆก็ได้
ก็คืออันนี้ไปรวมกับอันนี้แล้ว
อ่าก็ย้อนสอนแล้วก็
ย้อนสอน
เอาเอาหมึกอะไรสีขีดออก
ขีดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ สีเขียวก็ได้อะไรค่ะ สีเขียวก็ได้
เขียว
เขียวหายไปอ่ะ
เท่ากับไปย้อนกลับขึ้นไป
ค่ะก็ย้อนย้อนสอนกลับขึ้นไปรวมกับข้างบนอันนี้ล่ะคะ
ไป อันนี้
อันนี้ไม่ย้อนใช่ไหมอันนี้เป็นถูก
มันคนละไอ้นี่กัน
ถูกถูกนี่เป็นถูกผิด อันนี้ก็ถูกถูกอันนี้เป็นถูกผิด
อันนี้ต้องรวมกันหรือเปล่าอาจารย์
ไม่เอาอันนี้ไปเป็นดอกจันของอันนี้
ดอกจัน
ใช่ไหม
ได้อะนิกับสุนิไอ้สุนิกับอะนิอะนิ สุนิกับอะนิ ดอกจัน อันนี้จับรวม
ใช่ รวมเป็นอะ ถ้างั้นถ้างั้นอันนี้ขอเอาสีน้ำตาลเป็นตัวค่าได้ไหม
ค่าด้วยเหรอ
อ่าค่าด้วยสีน้ำตาลมัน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 จะ มันจะสื่อมากกว่าเพราะว่าสองตัวนี้มันกลับขึ้นไปรวมสีน้ำตาลเป็นอะ
รวมหมดหรือยัง รวมหมดแล้ว
หมดแล้ว
ที่สุอัจจะนี่มันรวมข้างล่างไม่ได้ โยงกับข้างล่างได้เหรอคะ
สุดจะยังไง
มันเครื่องหมายคนละแบบ
มันคนละเครื่อง
อันไหนคะ
อาจจะกับอะนี่อ่ะ
เขาเขาไม่ได้เขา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 แยก
เขาโยงตั้งแต่แรก
แยกออกมาโยงคือมันแยก
แยกตั้งแต่แรก
ตั้งข้างบนแล้วแยกตามการสาม
โยง แยกแยก โยงอันนี้คือแยก
ดูดูหัวลูกศรเนี่ยนี่ปลายแล้วก็หัวแยกมาที่นี่ ค่ะ
หัวคือแยกออกมา
ถูกถูกนี่ถูกถูก
ค่ะ
ถูกแล้วใช่ไหม
ค่ะถ้าไม่งั้นอย่างนี้ก็ได้ถ้าถ้ากลัวงงอันนี้จะจะโยงสีน้ำตาลขึ้นไปไหมหรือจะยิ่งงง
อ๋อ โยงสีน้ำตาลเพื่อให้เห็นใช่ไหมอาจารย์
อ่ะไม่ต้องลบไม่ต้องลบ
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเราแยกอย่างนี้มาอัน
ไม่เป็นไร
ค่ะ
นี้เราแยกอย่างนี้มา
ค่ะแล้วอันนี้คือสีน้ำตาลขีดลบแล้วก็ไปรวมกับข้างบน
เท่ากับทำอีกเส้นหนึ่งใช่ป่ะ
จะทำไหม ทำก็ได้นะ
ทำอีกเส้นหนึ่งจะได้รู้ว่ามันกลับขึ้นไปรวมกัน
ก็เป็นก็เป็นสีน้ำตาล ใช่ขึ้นไปรวมกับกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลข้างบน อ่ะคราวนี้ก็วิ
วิสัชนา ถูกผิด
ถูกผิดแล้วก็สุดอู แล้วก็อะสีน้ำตาล <laughs> อ่าถูกกับผิดหมดละ slash ขั้น ต่อไปก็เขียนถูกถูกก็มีสุดนี้
นี้
แล้วก็อะนิดอกจัน เอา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 เขียวได้ไหมคะ ขอเขียวแดง อ่าโอเค ต่อไปก็
องค์ธรรม
สุดอุก็ชี้มานี่เลยก็ได้ไหมเหมือนกันไหม
ใช่สุด
สุดอุ
อ่ะอ่ะไม่มี
อ่ะก็ต้องเขียนใหม่ เกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะดับในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก แล้วก็ กับอสี่ อ่าสุดนี้
ชุดนี้ไม่มี
มีที่กระดานขวา
ชุดนี้ต้องเขียนใหม่
มีที่กระดานขวา จะโยงไหม
โยงไม่ได้ เขียนเลยเขียนเลยพี่พี่โยง เขียนดีกว่า
อาณาหนึ่งก่อนนะ อาณาหนึ่งเขาเอาอาณาหนึ่งด้วย ซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิ ไม่ต้องเติมเขียนอันนี้ก่อนจะไม่ภูมิอีก จะไม่ขีดค่า จมด จะไม่ดับ ในภูมิที่ตนเกิดอีกแล้วค่อยกลับภูมิขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้อะเดี๋ยวไปไปกินที่ฝั่งนี้
ใช่ค่ะที่กินไปแล้ว
แหมทีใหญ่แล้วก็ทีอย่างเงี้ยแล้วก็เพอร์เฟก
ภวติวาระ นิโรธวาระ
อตีตานาคตาวาระ ปัจจนิกาในปุคโลกาสวาระ รูปขันธมูละเวทนาขันธมูลียมกะอนุโลมปุจฉา ยัสสะยัตถะรูปขันโท นะนิรุชิตถะ ตัสสะตัตถะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติติรูปขันธ์ไม่เคยดับแก่บุคคลใด ในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนา สุทธาวาสัง อุปปัชชันตานังอรูปานังเตสังตัตถะ รูปขันโท นะนิรุชิตถะโนจะเตสังตัตถะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติ สุทธาวาเส ปรินิพพันตานังอรูเป ปริภาพันตานัง เตสังตัตถะ รูปขันโท จะนะนิรุชิตถะ เวทนาขันโทจะ นะนิรุชิสติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิและบุคคลที่เกิดอยู่ในอรูปภูมิในภูมินั้นรูปขันธ์ไม่เคยดับแต่เวทนาขันธ์จะดับแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิและบุคคลที่ปัจ และ
และ
นี้และนี้
และพระและบุคคลเหล่านั้นที่กำลังปรินิพพานใน อรูปภูมิในภูมินั้น รูปขันธ์ก็ไม่เคยดับ เวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับอันนี้หนังสือเขาแปลรวมเขาบอกเมื่อตรง ตรงนี้ค่ะเมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิและอรูปภูมิ เขาแปลรวมนะคะในหนังสือ ค่ะในภูมิเราก็ค่อยในภูมินั้นรูปขันธ์ก็ไม่เคยดับเวทนาขันธ์ก็จะไม่ดับ แต่ใครพอถึงเวลาจำไม่ได้แปลแยกก็ไม่ได้ผิดอะไรอะ อ่ะแสดงองค์ธรรมในอนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะรูปขันโทนะนิรุชิตถะเป็นสันนิฐานบทตัสสะตัตถะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติเป็นสังสยบทองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ พระหันค่ะ
มีบุคคลหนึ่ง
ซึ่งกำลังเกิดในสุทธาวาสภูมิห้า
ที่เรียกว่า
ที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานป ติสนธิจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบกัมมชกลาปสี่กับสุทธาวาสภูมิห้า ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะดับในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับอรูปภูมิสี่ และพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ ห้าปรินิพพานตะโดยอ้อมจะพูดอะไรก่อนจะพูดตรงก่อนหรือพูดอ้อมก่อน อ่ะว่างั้นเอาใหม่ พูดอรอหนึ่งก่อน พูดพูดนี้ตรงไปเลยค่ะ ขออีกทีนะคะพระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิห้าปรินิพพานตะโดยตรงพระอนาคามีบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังตายในสุทธาวาสภูมิสี่เว้นอกนิฏฐาภูมิปรินิพพานตะโดยอ้อมที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของรูปาวจระปัญจมฌานจุติจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบกัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับสุทธาวาสภูมิห้า แล้วก็พระอรหันตบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในอรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิตสี่เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่ปรินิพพานตะโดยตรงติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังตายในอรูปภูมิและจะไม่ดับในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของอรูปจุติจิตสี่เจตสิกสามสิบกับอรูปภูมิสี่ปรินิพพานตะโดยอ้อมองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุ